ตัดต่อขายีนอย่างแจ่ม
สวัสดีครับวันนี้ช่างหนึ่งมีรีวิวให้ชมครับว่างานแก้ทรงกางเกงยีนของช่างหนึ่งทำอะไรบ้างไปชมกันครับ
หลักๆช่างหนึ่งก็วนๆกับการแก้ทรงกางเกงยีนหรือตัดต่อปลายขายีนหรือเก็บเป้าหรือว่าจะเป็นเก็บเอวนะครับแล้วก็มีถ้าเป็นงานใหญ่ภาพรวมก็คืองาน reset ทรงใหม่ครับงานนี้ก็จะมีทั้ง reset ทรงใหม่นะครับแล้วก็มีการทำทรงใหม่อย่างเดียวครับก็งานก็แล้วแต่นะช่างหนึ่งเวลามีโจทย์มาในช่างหนึ่งก็ถามลูกค้าว่าลูกค้ามีปัญหาตรงส่วนไหนบ้างกางเกงที่จะเอามาแก้ก็ถามว่าเอวพอดีไหมให้เอวพอดีแล้วก็ทำแต่ทรงถ้าทรงไม่พอดีแล้วก็ แก้แต่ทรงอะไรเงี้ยประมาณนั้นเนาะ ใช่ทรงไม่ดีต้องแก้แต่ทรงสิ พูดเองก็งงเองเนาะ <laughs> ก็ถ้าเกิดงานส่วนใหญ่คือแบบหนักๆแล้วถึงมาถึงช่างหนึ่งอ่ะคือช่างอื่น เขาไม่มีรีวิวให้ชมหรืออะไรประมาณนั้นนะครับลูกค้าเห็นรีวิวช่างหนึ่งว่าช่างหนึ่งทำงานแบบนี้อยากให้เห็นเนี้ยตัดต่อแล้วออกมาเป็นแบบนี้อะไรเงี้ยลูกค้าก็ตัดสินใจเข้ามาใช้บริการเนี้ยงานตัดต่อช่างหนึ่งจะเป็นสไตล์นี้ครับผมเต็มๆผ้าเฟดสวยๆเงี้ยแนะนำให้ตัดต่อตัวนี้จะมีทั้งสีเทานะสีเทามีการตัดต่อเหมือนกันครับอันนี้ลูกค้ารู้สึกจากบ้านอำเภอท่าชนะสุราษฎร์ธานีครับผมนำมา2ตัวก็เห็น การงานรีวิวของช่างหนึ่งนะในเว็บไซต์ว่างั้นเถอะในช่องทางโซเชียลเน็ตเวิร์กทั้งหลายนะครับแล้วก็เลยตัดสินใจเข้ามาใช้บริการครับ งานนี้ลูกค้าก็มารับของไปเรียบร้อยครับก็มาสู่ ตรวจสอบดูแล้วว่ามันจะเป็นลักษณะนี้อะไรเงี้ยก็ออกมาค่อนข้างจะแจ่มเลยงานก็มีเรื่อยๆครับมีตลอดนะครับช่วงนี้รู้สึกว่าหลังสงกรานต์มานี้งานเข้ามาค่อนข้างจะแน่นสักนิดครับลูกค้าก็อดทนรอกันนิดครับงานก็จะทยอยเคลียร์ไปให้ครับส่วนงานออนไลน์ช่างหนึ่งเคลียร์ไปแล้วหลายจังหวัดนะครับทั้งเชียงใหม่ทั้งโคราชช่างหนึ่งก็เคลียร์ไปให้เรียบร้อยครับนี่เคลียร์งานหน้าร้านต่อนะครับ นี่ครับงานจะเป็นแบรนด์ของผู้หญิงของผู้ชายช่างหนึ่งก็ทำนะครับตัวนี้ เสร็จเรียบร้อยตัวนี้3ตัวรู้สึกตัวนี้จะมาตัดต่อนะเนาะ แล้วก็มีรีวาย541ครับตัวนี้ก็แก้ทรงนะครับก็มีหลายรุ่นหลายตัวนะถึงก็เลยเอามายำนะครับให้ชมกันนะครับ ก็สนใจติดต่อจะใช้บริการก็ที่บ้านเขียวได้เลยครับ NUNG 7955ครับบริการทั่วไทยครับช่างหนึ่งเปิดบริการทุกวันนะครับไม่มีวันหยุดราชการครับนอกจากจะติดธุระช่างหนึ่งก็จะแจ้งหน้าตรงหน้าเว็บไซต์ของช่างหนึ่งหน้าโซเชียลเน็ตเวิร์กของช่างหนึ่งนะครับ ว่าวันนี้หยุดหรือว่าอะไรประมาณนี้ส่วนใหญ่จะไม่หยุดครับไม่รู้จะไปไหนนะครับทำงานดีกว่าได้เงินด้วย ครับงานก็คือถ้าเกิดมัน oversize หรือใหญ่เกินไปต้นขาใหญ่เกินไปตรงข้างนอก ช่างหนึ่งก็พิจารณาเก็บทั้งข้างนอกด้านในครับแต่ก็อยู่ที่โจทย์ของลูกค้าครับดีไซน์กางเกงตัวนั้นเป็นยังไงลูกค้าต้องการแบบไหนบางทีต้องคุยกับเจ้าตัวก่อนนะไลฟ์สไตล์ของคนนั้นเป็นแบบไหนช่างหนึ่งก็จะทำงานตามที่เขาต้องการนั่นเองครับผมก็มีการล้มตะเข็บนะฮะมันทีถ้าเกิดด้านในจะมีการเก็บ เข้าใช่ไหมก็มีการยกเป้าขึ้นก็ต้องมีการล้มตะเข็บให้ครับบางตัวครับไม่ได้ล้มตะเข็บมาช่างหนึ่งก็แบบเสียดายนะว่ามันมีเนื้อผ้าที่เหลือนะช่างหนึ่งก็จะทำการเย็บห่อให้เลยแล้วมันจะสวยมันจะพรีเมียมขึ้นกว่าเก่าอีกเยอะเลยจริงๆนะครับลูกค้าช่างหนึ่งก็เวลาลูกค้ามาใช้บริการก็อยากทำให้สวยๆเนาะมันจะได้ทนๆแน่นๆใส่ได้นานๆนะครับคุ้มๆครับผม ก็อย่างตัวที่เห็นอยู่นี้ช่างหนึ่งก็ทำการล้มตะเข็บรู้สึกเย็บห่อให้ด้วยนะน่าจะเป็นอาการเย็บห่อ แล้วก็จะเป็นการคือตะเข็บเนี่ยลูกค้าชอบสอบถามว่าช่างหนึ่งใช้ได้ยีนไหมบอกใช้ได้ยีนครับต้องเป็นยีนแท้ตัวนี้จะเป็นยีนของแบรนด์ที่ช่างหนึ่งไว้วางใจเลยนะก็ทำการเย็บตะเข็บอะไรให้สวยๆแน่นๆนะครับก็พยายามตรวจสอบให้ดีที่สุดครับพยายามทำงานแก้ความผิดพลาดให้มากที่สุดเพราะช่างหนึ่งก็ทำมานานแล้วมีการพัฒนางานมาต่อเนื่องจนถึงทุกวันนี้ครับก็เลยสามารถรับงานออนไลน์ได้เลยนะครับแต่ว่างานออนไลน์จะต้องมีการคุยงานค่อนข้างจะเยอะนิดหนึ่งลูกค้าก็ต้องเข้าใจช่างนะครับช่างเพราะช่างไม่ได้เห็น body จริงๆของลูกค้าและไม่ได้ลองใส่เลยนะเพราะฉะนั้นการที่ส่งมาจากต่างจังหวัดเนี่ยลูกค้าสามารถวัดแบบตามที่ช่างหนึ่งบอกหรือว่าลูกค้าจะส่งแบบมาด้วยหนึ่งตัวก็ได้ช่างหนึ่งสามารถลอกแบบได้ครับแต่ถ้าวัดตามที่ช่างหนึ่งบอกนะก็ไม่มีปัญหาครับก็ได้สเปคใกล้เคียงกับ body ลูกค้าเช่นกันเช่นเอากางเกงตัวต้นแบบเนี่ยวางกับพื้นนะครับแล้วก็ วัดเป็นแบบเป็นนิ้วได้เลยเพราะว่าเอว16 นิ้วใช่ไหมวางกับพื้นเอว16 นิ้วมันก็จะเท่ากับ32เพราะฉะนั้นที่เหลือส่วนเกินทั้งหลายเนี่ยช่างหนึ่งจะมาคำนวณเนื้อผ้าเองแล้วก็จะมาลดไซส์ลงเองครับ ส่วนหลักๆก็จะมีเอวเป้าต้นขาหัวเข่าความยาวนะครับแล้วก็ปลายขานั่นเองครับเพราะหลังจากนั้นช่างหนึ่งก็จะมาดูดีไซน์ของกางเกงแต่ละรุ่นนะครับว่ามันดีไซน์มาแบบนี้เราต้องแก้แบบนี้จบมาแบบนี้เราทำไงก็ได้ให้ใกล้เคียงของเดิมมากที่สุดนะครับแล้วก็พยายามเก็บงานเก็บซ่อนตัวแบบเก็บตัดออกตัวอะไรพวกนี้ก็ให้มันสวยงามมางั้นเถอะเวลาลูกค้าไปสงสัยก็ไม่สังเกตก็ไม่รู้ว่ามีการแก้ทรงแต่ว่างานของช่างหนึ่งเนี่ยช่างหนึ่งจะมาคำนวณเนื้อผ้าใหม่นั่นคือเทคนิคของช่างหนึ่งครับหลักๆเลยก็คือคำนวณเนื้อผ้าใหม่รีวายเนี่ยขามันโอเวอร์มันใหญ่ใช่ไหมเวลาเรามาแก้เสร็จเรียบร้อยเนี่ยถ้าเกิดช่างไม่มีความชำนาญขามันจะบิดจะเบี้ยวนะครับแล้วแต่ว่า ช่างหนึ่งมาคิดใหม่นะคำนวณเนื้อผ้าแบบไหนต้องเก็บยังไงให้ขามันไม่บิดไม่เบี้ยวปัญหาคือลูกค้าเคยไปแก้มานั่นแหละคือโจทย์มันคือมาจากลูกค้านั่นแหละลูกค้าบอกทำไมไปแก้ร้านนู้นมาขามันบิดจังเลยอย่างนั้นงี้อย่างเงี้ยบอกช่างหนึ่งก็เลยมี กิมมิคของช่างหนึ่งว่าแก้แล้วขาไม่บิดไม่เบี้ยวนะครับสไตล์งานของช่างหนึ่งงานปะช่างหนึ่งก็ทำนะวันนี้จริงๆเนี่ยที่ช่างหนึ่งตัดงานอยู่นะวันนี้งานปะ
ประมาณนั้นครับผม
เมื่อยทั้งวันเลยเจ็บตูดเลยบอกตรงๆตัวนี้คือมีลูกค้าเอาแบบมาด้วยไงช่างหนึ่งก็ลูกค้าบอกว่าให้สั้นกว่าแบบประมาณสัก1 เซนประมาณนั้นนะช่างหนึ่งก็จัดให้ครับก็ตามนะสั้นสั้นกว่าแบบเพราะฉะนั้นเวลาลูกค้าไปสวมใส่ก็มันก็จะ half half พอดีพอดีตัวนี้จะเย็บห่อนะสังเกตคือตัดต่ออะไรเงี้ยคือแล้วแต่นะเราก็คุยหน้างานกันว่าลูกค้าชอบใจแบบไหนอะไรยังไงครับ
สนใจใช้บริการสามารถติดต่อบ้านเขียวได้เลยนะครับ NUNG 7955 ช่างหนึ่งบริการทั่วไทยครับ